ผมโอสองนครเล่าเรื่องนะครับ มาดูวิธีตัด
สาธิต
ยางสาธิตการตัดยาง
การตัดยางและกลับยาง
และกับยางนะครับ แบบสั้นๆเร็วๆ ภายใน1 นาทีเสร็จนะครับจับเวลาได้เลยนะครับ นี่ครับกรีดง่ายๆ ก็ใช้ใบคัตเตอร์ธรรมดาเนี่ยนะครับถ้าท่านใดมีใบเลื่อยก็ทำเอาใบเลื่อยมาทำได้เช่นเดียวกัน มาทำเป็นใบมีด นะฮะ นี่ครับกรีดง่ายๆนะครับดูวิธีกรีดนะครับ ง่ายๆนะครับกรีด ก็อยู่ประมาณ ขอบของยางเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะฮะหนึ่งด้านนะครับ เรามาดูอีกด้านหนึ่งแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่ง นะฮะ ใครคิดว่าจะมาทำ รองน้ำหรือทำไว้ที่
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ หรือจะใส่น้ำแต่ผมไม่ได้ทำไว้ใส่น้ำนะครับ ผมจะทำไว้ปลูกต้นไม้นะฮะ เราก็มาชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากไม่มีอุปกรณ์มากมายเยอะแยะ ให้น่าปวดหัวนะครับ นี่ฮะ นะครับ ก็ประมาณนาทีหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงกรีด จะเร็วไม่ได้ถ้าเกิดเร็วอาจจะเกิดอันตรายต่อมือเราได้นะครับ แต่การกลับยางเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่า ประมาณ
ครึ่งนาที
ครึ่งนาทีถึงหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ขั้นตอนคือเส้นหนึ่งเรารวมๆก็ประมาณสัก2 นาทีนะฮะต่อ1เส้นนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ ดูวิธีกลับยางนะครับ เริ่มต้นนะครับ เหยียบมันลงไปนะครับ นะฮะเหยียบแล้วก็พลิกนะครับกลับกลับกลับ นะฮะคล้ายๆเลข8กลับนะฮะก็เบาๆนิดๆเนี่ยแค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ2 นาทีเป็นไง1เส้น